สวัสดีครับ นะวันนี้จะมาแนะนำ เปลี่ยนหน้าจอนะครับ มือถือ oppo a สามหนึ่ง นะฮะ ก็แนะนำแบบเปลี่ยนแบบบ้านๆนะฮะ นี่ฮะบ้านๆฮะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะครับ ไพ่นี่เองนะฮะ ก็จัดเลยแล้วครับ ก็คือเป่าเป่าเป่าลมร้อนเสร็จนะฮะ ก็ใช้ไพ่นี่แหละ นะครับ กรีดกรีดไปตามขอบนะฮะ พอเป่าลมร้อนเสร็จเนี่ยกาวเดิมๆครับ มันก็จะค่อยๆละลายนะฮะ ละลายเสร็จมันก็จะ แกะได้ง่ายๆนะฮะ ก็คือใช้ไพ่นี่แหละฮะ ค่อยๆกรีดออกมานะครับ ก็หน้าจอยังไม่แตกนะ เราจะเก็บหน้าจอเดิมเอาไว้นะครับ นะฮะ มันเป็นของแท้เสียดายนะ อันนี้สามารถทำได้ครับทุกคนนะฮะ ไม่ต้องช่างก็ ทำได้นะครับ ไม่ต้องมีฝีมืออะไรมากมาย ขอให้แบบว่า มือนิ่งๆแล้วกัน อย่าสั่นนะครับ <laughs> ก็แกะๆเลยฮะ นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยากนะฮะ ค่อยๆแกะงัดออกถาดไอ้แบตออกก่อนนะครับ เพราะว่าตัวสายแพรนะฮะ มันจะอยู่ใต้ฐานใต้แบตนะครับ แงะออกมาแล้วก็ค่อยๆปลดสายแพรออกมานะครับ อ่า นี่ฮะ ค่อยๆปลดออกมานะฮะ มันจะเป็นสายแพรอยู่ใต้แบตเตอรี่นะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะฮะ ขอให้มือนิ่งก็พอนะครับ ละเอียดนิดนึงนะฮะ ค่อยๆทำเบาๆ การงัดงัดแงะแงะ เดี๋ยวมันแตกเอางานเข้านะครับ ก็จอใหม่มาลองดูก่อนนะฮะ ก่อนเปลี่ยนนะครับ อย่าเพิ่งแกะสติกเกอร์นะฮะ ที่เขารับประกันหน้าจอมาเผื่อเปิดแล้วไม่ติดอะไร ยังไง screen touch ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เอาไปเปลี่ยนได้นะครับ นะฮะ อย่าเพิ่งแกะของเขาออกนะครับ ก็เอามาเปิดอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดมือถือดูว่า ลองทัชดูนะฮะ ว่ามันใช้ได้ไหม อะไรประมาณนี้ครับ พอถ้าแกะแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะฮะ เขาไม่รับประกันละ ก็ลองมาเสียบดูก่อน อย่าเพิ่งแกะไอ้สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ลอกออกนะฮะ อย่าเพิ่งลอกนะครับ เปิดติดละ เปิดติดแล้วก็ลองดูนะ ลองกด รหัสเข้าไปทัชสกรีนเล่นๆ ปัดๆ กวาดๆ ถูๆ ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม อะไรประมาณนี้ อ่า ออกมาแล้ว นะ ก็ปัดๆดูครับนะฮะ ใส่รหัสปลดล็อกดูนะฮะ เข้าไปเล่นข้างในดูก่อน จะได้ไม่มีปัญหานะครับ เวลามีปัญหาปุ๊บเราเปลี่ยนได้นะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ที่เขารับประกันไว้นะฮะ ทุกร้านเขาจะมีรับประกันอยู่นะครับ อย่าเพิ่งลอก อย่าเพิ่งแกะสติกเกอร์ของเขาออกนะครับ ให้มาเสียบแบบนี้ก่อน อ่า เสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดพื้นหลังก่อนนะฮะ ตรงอ่า เคสนะฮะ ตัว body นะฮะ body ที่ว่ามันมีกาวเก่าติดอยู่นะฮะ ก็มาถูๆๆเอาออกก่อนนะครับ ให้มันสะอาดนิดนึง นะฮะ แงะแงะแงะกาวออก ปัดกวาดเช็ดถูนะฮะ ถ้ากาวเดิมมันยังอยู่เนี่ย เวลาเราติดจอไปเนี่ย มันขรุขระนะฮะ อาจจะทับให้จอแตกได้นะครับ กาวเดิมๆ เอาออกให้หมดก่อน ละเอียด ละเอียดตรงนี้แหละฮะ นิดนึง มันไม่มีอะไรมากมายครับ นะฮะ ไม่ ไม่ ไม่ต้องเป็นช่างก็ได้ครับ ซ่อมได้ เปลี่ยนได้นะ ทุกคนนะฮะ ง่ายๆเลย ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรครับ อ่า ก็ใส่กาวไปเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันมีอุปกรณ์เครื่องมือที่ช่างเขาใช้กันอยู่นะฮะ แต่ว่า เราไม่ได้เป็นช่างอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้พวกนี้แหละนะฮะ งัดๆแงะๆ ไพ่นี่คืออันดับแรกเลยครับ ตัว สำคัญเลยนะฮะ สำหรับงัดมือ ไอ้จอมือถือออก ก็ประกอบดูเลยนะครับ ติดติดให้เรียบร้อยนะฮะ ติดตามเดิมเลย พับสายแพรให้เรียบร้อย ดูว่ามันสายแพรมันพับมันขาดอะไรตรงไหนก็เช็คให้เรียบร้อยนะฮะ ก็มาแนะนำกันเล่นเล่นๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ ก็ ท่านใดเข้ามาดูแล้วก็เอ่อ จะติชมอะไรได้ครับ แนะนำนะฮะ ได้ครับนะฮะ ผมก็เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากมายหรอก <laughs> ก็เปิดร้านเล็กๆนะครับ ซ่อมแบบบ้านๆเรานี่แหละ ไม่ต้องแบบเปลืองตังค์ซื้ออุปกรณ์อะไรที่มันแบบหนักๆหนักหนาสาหัสมากมายนะฮะ อ่ะ ทีนี้เราประกอบเลยครับ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะ พอประกอบแล้ว เปิดติดแล้ว เอาจอใส่เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย นี่หนังยางครับ นะฮะ สำคัญอันดับสองนะฮะ จากไพ่รองจากไพ่นะครับ มัดไปเลยครับ นะฮะ มัดสักแปดชั่วโมงก็ได้ ห้าชั่วโมงก็ได้ แล้วแต่ฮะ ให้กาวมันติดอยู่ตัวก่อน อิ่มตัวก่อนนะครับ อ่า มัดไว้สักแปดชั่วโมงนะครับ อ่า ลองทัดๆดู โอเค ลื่นใช้ได้ดี นะฮะ แค่นี้ละครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย